หนึ่งเดือน
ขึ้นไปคินน่ะ
ยัง
ขึ้นไปพูดเร็วๆน้องจะได้ขึ้นต่อ
เร็วๆน้องอย่าขึ้นแล้วนะ นาคินน่ะอย่าเผลอนาคินอย่าเผลอ น้องสีสุก เอาภูมินขึ้นมาภูมินขึ้นมา ปล่อยน้องลูกปล่อยน้องเออ ตะลุดลงมาน้องพัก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 
ไปเร็วนะคิน
น้องพักมาแล้ว
เว้ย
เอาภูมินนะคะขึ้นลูก
บ่เจ็บ
เอาอุ้มน้องออกแล้ว ปล่อยน้องมานี่ปล่อยน้องลูกปล่อยน้อง อย่ากอดน้องนะคิดอย่ากอดน้องเออปล่อยน้องเล่นเลยน้องเล่น เล่นน้ำกันตัวลูก ไงเฮ็ดน้อง
อันนั้นคือว่าคู่คือ มิน
อันนั้นขึ้นคืนให้น้องพักแล้ว ขึ้นไปนั่งแล้วลูกแล้ว
มินอิ่มยัง
อิ่มแล้วลูกอายุอิ่มแล้วยังอิ่มแล้วไปเก็บลูกไปแล้วอายุไปเก็บแล้วคนเก่งแล้วเออไปเก็บเด้อ
กินเหมือนอ่ะ โอ้ย โอเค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  ไปกินไปไปกิน
อย่าพาน้องไปลูก มันสิหนีบมือกันบ่เอาบ่เล่นประตูออกมาออกมาเร็ว น้องยูพาน้องเข้ามาเร็วบ่เล่นประตู
ไป คุณมิน ไปเลยนะ
ปล่อยปล่อยน้องปล่อยน้องเดี๋ยวน้องก็เข้ามาลูก
เออไปกันเลย
นั่นหมูเด้งมาแล้วหมูเด้งมาแล้ว ไปเข้ามาลูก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 อย่าพีดินไป ไปยังไป เฮ้ย
ภูมิน ไปภูมิน มิน
มาหมูเด้งมาเร็วมาเลยน้ำน้องเร็ว
ย่างไปแล้วหมูเห็นบ่มาปะเนี่ย เฮ้ยอะไรกันมาเจ้
มาหมดทั้งครู
อ้าว ว่าไว้พุ่นมา
<laughs>
เอ้ยหมอนั่นมาดูอยู่บนลึงมานี่ไหม ไว้พุ่นเลยนะลึงไป
ไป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 นี่มานี่มานี่ไป
ไปนายคิน
ไปยัง
อีงานใส่บาตรมาไป
จากบ้านนี้มีผู้ใดมาอยู่
ท่านมีผู้ใดมานี่สิมาหลายงานมากันไปขายงานอะไรเลยน้องไป
อีหยังลูก ลม
ลม
ใส่แม่เป้าให้แม่เป้าให้บ่ห้องบ่ห้องอย่าแลนไล่กันแม่ลูกมันเจ็บ
กินไรก็น้อง
อืมน้องห้องน้องบ่ห้องเด้
พูดล่ะพูดล่ะน้องไอ้เก่งว่าอีกเออมาจากเล่นกับหมูเป็นเนาะ
อืม
อันน่ะ เล่นกับไอ้กับเปลี่ยนแม่พูดแม่
หอมนี่แหล้ว
เออ เออ ไอ้บ่เป็นท่าเนาะหมูเนาะ ไอ้บ่เป็นท่าว่าน้องเป็นท่าก็ว่า
อ้ายขี้ห้อง
ผมผมบ่ตัดเลยว่ะ
บ่ได้ตัดผมมาเลย
โอ้พันลูกปู่อยู่ตื้อบ่ตัดให้มันแน่
อย่าสุกอ้ายได
พันแมงไปตั้งเดียวกันเบิดปลาส่งผมอ่ะทั้งวันเนี่ย นะไปทั้งเดียวกันปั๊บเลย
อาชี กินแล้วคุณมิน
พูดเรื่องบ่
หืม
พูดเรื่องบ่
หมูเด้งกะเล่นคือกันลูก
พูดเรื่องบ่
เล่นเล่นหมูเด้งกะเล่น <laughs>
อาชี
หมูแดง หมูแดง
โทรศัพท์หมูเด้ง
โทรศัพท์อายุเด็ก
โทรศัพท์อายุสั้นแบบ
น่ารักค่ะขอบคุณค่ะคนน้องอารมณ์ดี <laughs> คนน้องอารมณ์ดีค่ะจะดื้อพร้อมมึนพร้อมดื้อบ่ปากพร้อมดื้อเงียบ
มาเรียนเอา
เอาเอาโทรศัพท์ไอ้ไปให้ยังลูกเอา
ที่ตาเบิ้งเกม
คิดจะเบิ่งเกมเดี๋ยวของไอ้หมูแดงลูกของน้องพุ่นน่ะของอีจาอยู่ทั้งเฮียนพุ่นลูกไปของอีจามาเร็ว เอาให้หมูแดงแล้วให้หมูแดงเออให้หมูแดงคนเก่ง
ให้หมูเด้งเหรอ
ไปนะขึ้นไปของอีจาอีจาอยู่ทั้งเฮียน
หมูเด้งอยู่ไหน เด้งหน้าอยู่ไหน
บ่บ่มวนบ่เอาบ่เอานาคินบ่บ่มวนเลย
เขาไม่ว่านั้นความโทร ว่าน้ำหมูเด้ง
นาคินเบิ่งน้องเฮ็ดหยังนั่น
บ้า
นี่ บ่แม่นโทรศัพท์นาคินลูกนาคินสิเอาบ่ได้ ของหมูเด้งตัว ป้าแม่ป้อน